ว้า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มังกรเป็นยังไง
วน่ากินนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อ่า
เราก็จะมาตำพริกไทยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่กระเทียมลงไปนะคะ พริกไทยได้แล้ว เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ อันนี้ครกนะคะ <laughs> น่ารักตะมุตะมิครกค่ะครก ไม่มีรากผักชีนะคะ เราก็จะไม่ต้องใช้เอาเท่าที่มีนะคะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปอกรอเลยค่ะ เอาหมูสับ มาใส่เครื่องบดนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เราตำไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็บด พอน้ำเดือด เราก็เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปนะคะ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้สักครู่ เริ่มปฏิบัติการห่อหมู นะคะ เอาหมูรองข้างล่างนะคะ ไม่มีใครถือกล้องให้ ก็ จินตนาการภาพเอาแล้วกันนะคะ หมูอยู่ข้างล่าง มาม่าอยู่ที่สองนะคะ แล้วก็เอาไข่วางไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอานี้ห่อประกบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบ
แทนแทนอันนี้ลูกที่สองนะคะ สวยสวยสวย เดี๋ยวมาดูลูกแรก นี่เลย ลูกแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มแล้วดูกันว่ารอดหรือร่วง
ผลงานออกมาแล้วนะคะ คือร่วงค่ะ สาเหตุที่ร่วงเพราะอะไรมันไม่ใช่หมูเด้งนะคะ มันเลยไม่จับตัวกัน เหมือน เหมือนหมูเด้งอ่ะ ถ้าเป็นหมูเด้งมันจะห่อแล้วก็จะเรียบเลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะแก้ตัวใหม่นะคะ น่ากินนะ เห็นไหมสุดท้ายแล้วเราอย่าลืมปรุงเครื่องปรุงด้วยนะคะ น้ำซุปเราจะต้องใส่พริกป่น น้ำปลา น้ำตาล นะคะ นิดหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้ว ก็อย่าลืมใส่ ถั่วด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีถั่วเวลานี้ไม่มีถั่วนะ ก็เลยจัดไปถั่วตัดนะคะ ทุบๆๆๆๆใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมสุดท้ายของต้มยำ เด็ดสุดต้องมีมะนาวด้วยนะคะ บีบใส่ลงไปนะคะ บีบใส่ลงไป เออมะนาวนี่เด็ดสุดใช้มะนาวสดนะคะ ในการทำต้มยำ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะ ว้าว น่ากินมาก
อ่าตอนจบเราก็คือต้องใส่ผักชีต้นหอมด้วยนะคะ ไปลักมาในสวนย่าดาวนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ น่ากินแค่ไหน ผ่าดูกันนะคะ ผ่าไข่มังกร ผ่าไข่มังกรนะคะ มือเดียว ผ่าไข่มังกร เป็นยังไง ไข่มังกรของเรา ได้อยู่นะได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวเรามากินกัน เดี๋ยวเรามากินกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
ลองกินหมดยัง ตามมานั่งมา
ชื่นใจอร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆนะ ไม่ได้โม้อร่อยจริงๆ มาค่ะ มาชิมกัน นะคะ ทั้งหมดที่ทำมาก็คือ จะทำให้สามีรับประทานนะคะ โห สุดท้ายแล้วเราต้องชิมหนึ่งลูกเลยแหละ มันน่ากินมากอ่ะ และมันอร่อยมากนะคะ ครบรส มีทั้งเปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ด เอ้า นี่ลดน้ำหนักอยู่นะเนี่ย
ที่ เอามา
แต่ไม่เป็นไรหรอก วันเดียวหลุดนิดนึง ว่าแต่เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำกันนะคะ อร่อยมากจริงๆ อันนี้ confirm เลย